การเข้าออกในบริเวณผลิตยามะเร็งโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ 1. วัตถุประสงค์ 2. นิยามศัพท์ 3. รายละเอียดวิธีการปฏิบัติการเข้าออกบริเวณผลิตยารักษามะเร็ง 4. ขั้นตอนการเข้าพื้นที่ผลิตชั้นนอก 5. ขั้นตอนการเข้าพื้นที่ผลิตชั้นใน ชาย 6. ขั้นตอนการเข้าพื้นที่ผลิตชั้นใน หญิง 7. ขั้นตอนการออกพื้นที่ผลิตชั้นนอก วัตถุประสงค์ เพื่อใช้เป็นมาตรฐานวิธีการปฏิบัติในการเข้าออกภายในบริเวณผลิตยารักษามะเร็ง เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสิ่งแปลกปลอมจากภายนอกต่อกระบวนการผลิต เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสารเคมีที่ใช้ในพื้นที่ผลิตต่อสภาพแวดล้อมภายนอก เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติงานหรือผู้ที่เข้าสู่บริเวณผลิตยามะเร็งจากการสัมผัสตัวยา นิยามศัพท์ พื้นที่ผลิตชั้นใน ความหมาย พื้นที่ที่มีการผลิตยารักษามะเร็งและมีการบรรจุหีบห่อขั้นต้น มีการควบคุมระดับความสะอาดตามมาตรฐาน GMP และ ISO 14644 ได้แก่การควบคุมจำนวนอนุภาคและปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ในสภาวะแวดล้อมให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีระดับความสะอาดเป็นเกรดดีขึ้นไป นอกจากนี้ยังมีการควบคุมความดันเพื่อป้องกันผู้ปฏิบัติงานจากการได้รับสารเคมีในกระบวนการผลิต และเพื่อป้องกันสารเคมีในกระบวนการผลิตปนเปื้อนสู่สภาพแวดล้อมภายนอกพื้นที่ผลิตชั้นใน จัดเป็นบริเวณความเสี่ยงสูงอ้างอิงตาม QP PD 001 จำเป็นต้องมีวิธีการปฏิบัติที่จำเพาะและเข้มงวดในการจัดการเข้าออก พื้นที่ผลิตชั้นนอก ความหมาย พื้นที่สำหรับรับ จัดเก็บหรือส่งออกวัตถุดิบตั้งต้น วัสดุบรรจุและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป รวมถึงเป็นพื้นที่สำหรับการบรรจุหีบห่อขั้นสุดท้ายของผลิตภัณฑ์ยารักษามะเร็ง ชุดคลุมเต็มตัว ความหมาย ชุดที่สวมปกคลุมร่างกายทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะถึงข้อเท้า ผลิตจากผ้าชนิดไม่ปลดปล่อยเส้นใย เสื้อคลุม ความหมาย เสื้อคลุมชั้นนอก ผลิตจากผ้าชนิดไม่ปลดปล่อยเส้นใยและอนุภาค เสื้อรองใน ความหมาย เสื้อที่สวมใส่ก่อนใส่ชุดคลุมเต็มตัว กางเกงซับใน ความหมาย กางเกงที่สวมใส่ก่อนใส่ชุดคลุมเต็มตัว ชุดชั้นใน ความหมาย ชุดสำหรับสวมใส่ก่อนใส่เสื้อซับในและกางเกงซับใน สำหรับผู้หญิง ประกอบด้วยเสื้อชั้นในและกางเกงในชนิดไม่ใช้ซ้ำ สำหรับผู้ชาย ประกอบด้วยกางเกงในสำหรับไม่ใช้ซ้ำ ชุดคลุมอาบน้ำ ความหมาย ชุดที่สวมใส่หลังจากทำความสะอาดร่างกาย ชุดไพรเวท ความหมาย ชุดส่วนบุคคลสำหรับใส่ภายนอกพื้นที่ผลิตยารักษามะเร็ง หมวกคลุมผม ความหมาย หมวกสำหรับสวมครอบศีรษะเพื่อเก็บเส้นผมและใบหู หน้ากากอนามัย ความหมาย หน้ากากสำหรับสวมปิดปากและจมูก ถุงคลุมเท้า ความหมาย ถุงสำหรับสวมคลุมเท้าภายหลังจากทำความสะอาดร่างกาย ถุงมือยาง ความหมาย ถุงมือยางชนิดไม่ผสมแป้งสำหรับสวมใส่มือทั้งสองข้าง รองเท้าหุ้มแข้ง ความหมาย รองเท้าสำหรับใส่กับชุดคลุมเต็มตัวเพื่อเข้าสู่พื้นที่ผลิตชั้นใน รองเท้าพื้นที่ทั่วไป ความหมาย รองเท้าสำหรับใส่ภายนอกพื้นที่ผลิตยารักษามะเร็ง รองเท้าพื้นที่ควบคุม ความหมาย รองเท้าสำหรับใส่ภายในพื้นที่ผลิตชั้นนอก รองเท้าพื้นที่ผลิต ความหมาย รองเท้าหุ้มแข้งสำหรับสวมใส่เป็นชั้นแรกก่อนการใส่ชุดคลุมเต็มตัวเพื่อเข้าสู่พื้นที่ผลิตชั้นใน อุปกรณ์นิรภัยส่วนบุคคล ความหมาย อุปกรณ์นิรภัยส่วนบุคคล เช่น แว่นตาป้องกันสารเคมี อุปกรณ์ปิดปากป้องกันสารระเหย บุคคลภายใน ความหมาย บุคลากรโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ บุคคลภายนอก ความหมาย บุคคลภายนอกโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ผู้รับผิดชอบ 1. บุคคลภายในและบุคคลภายนอกทุกคน ที่มีหน้าที่ปฏิบัติงานหรือมีเหตุจำเป็นต้องเข้าภายในพื้นที่ผลิตยารักษามะเร็ง มีหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดในเอกสารฉบับนี้อย่างเคร่งครัด 2. เภสัชกรฝ่ายผลิตหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าฝ่ายผลิต มีหน้าที่รับผิดชอบติดตาม ดูแลการเข้าบริเวณผลิตให้สอดคล้องตามขั้นตอนที่กำหนดในเอกสารฉบับนี้ 3. หัวหน้าฝ่ายผลิตหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าฝ่ายผลิต มีหน้าที่อบรมบุคลากรภายในโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ และบุคคลภายนอกที่ต้องการเข้าออกบริเวณผลิตยารักษามะเร็ง รายละเอียดวิธีการปฏิบัติ ขั้นตอนการเข้าออกบริเวณผลิตยารักษามะเร็ง การจำแนกชนิดรองเท้า 1. รองเท้าพื้นที่ทั่วไป 2. รองเท้าพื้นที่ควบคุม 3. รองเท้าพื้นที่ผลิต ขั้นตอนการเข้าพื้นที่ผลิตชั้นนอก ขั้นตอนที่ 1 ถอดรองเท้าโรงงานเก็บบนชั้นวางรองเท้าโรงงาน ขั้นตอนที่ 2 เหยียบเท้าทั้งสองข้างบนแผ่นกาวดักฝุ่น ขั้นตอนที่ 3 สวมรองเท้าพื้นที่ควบคุมที่จัดเตรียมไว้ ขั้นตอนที่ 4 เก็บสัมภาระส่วนตัวในตู้เก็บของ ขั้นตอนที่ 5 สวมหน้ากากอนามัยและหมวกคลุมผม โดยหน้ากากอนามัยจะต้องสวมให้กระชับกับใบหน้า หมวกคลุมผมจะต้องเก็บปิดไรผมทั้งหมดและครอบใบหูทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 6 กรณีบุคคลภายนอกบันทึกรายละเอียดในแบบบันทึกการเข้าออกพื้นที่บริเวณผลิต ขั้นตอนที่ 7 สแกนใบหน้าหรือลายนิ้วมือเข้าสู่พื้นที่ผลิตชั้นนอก หมายเหตุ ในกรณีเป็นบุคคลภายนอก ต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าฝ่ายผลิต และเข้าพื้นที่โดยมีบุคลากรฝ่ายผลิต หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย โดยหัวหน้าฝ่ายผลิตติดตามดูแลเท่านั้น ขั้นตอนการเข้าห้องบรรจุทุติยภูมิ ขั้นตอนที่ 1 เปลี่ยนเครื่องแต่งกายตามวิธีการเข้าพื้นที่ผลิตชั้นนอก ขั้นตอนที่ 2 เข้าห้อง Secondary Packing และสวมชุดคลุมที่จัดเตรียมไว้บนชั้นเก็บเครื่องแต่งกาย ขั้นตอนการเข้าพื้นที่ผลิตชั้นใน ชาย ขั้นตอนที่ 1 สแกนใบหน้า หรือลายนิ้วมือเข้าสู่ห้อง Main Pull ขั้นตอนที่ 2 ถอดรองเท้าพื้นที่ควบคุมเก็บในชั้นวางรองเท้า ขั้นตอนที่ 3 ข้าม crossover bench ใส่รองเท้าพื้นที่ผลิตทีละข้าง ขั้นตอนที่ 4 เข้าห้อง Male Changing ขั้นตอนที่ 5 ล้างมือโดยปฏิบัติตามเอกสารขั้นตอนการล้างมือ ขั้นตอนที่ 6 หยิบเสื้อซับใน และกางเกงซับในจากตู้เก็บอุปกรณ์ตามไซส์ที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 7 เข้าห้องเปลี่ยนชุดถอดชุดไปรเวททั้งหมด เช่นเสื้อ กางเกง กางเกงใน ถุงเท้า ใส่กางเกงในชนิดไม่ใช้ซ้ำ ที่จัดเตรียมไว้ในห้องเปลี่ยนชุด ใส่เสื้อซับใน และกางเกงซับในตามลำดับ ขั้นตอนที่ 8 เก็บชุดไปรเวทในตู้เก็บของ ล็อกกุญแจตู้ และเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงซับใน ขั้นตอนที่ 9 หยิบชุดคลุมเต็มตัวตามไซส์ที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 10 เข้าห้อง Male Going สวมชุดคลุมเต็มตัวส่วนบน โดยระมัดระวังไม่ให้ชุดสัมผัสพื้นห้อง ด้านหน้า crossover bench รูดซิปและติดกระดุม นั่งบน crossover bench สวมรองเท้าหุ้มแข้งคลุมทับรองเท้าผลิต จากนั้นยกขาข้าม crossover bench ทีละข้างโดยระมัดระวังไม่ให้ชุดคลุมสัมผัสพื้น ด้านหน้าของ crossover bench รูดซิปและติดกระดุมให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 11 ใส่ถุงมือยางทั้งสองข้าง โดยถุงมือจะต้องคลุมทับถึงแขนเสื้อ ขั้นตอนที่ 12 พ่น 70% แอลกอฮอล์ใส่มือทั้งสองข้าง ลูบไล้ให้ทั่ว ขั้นตอนที่ 13 ตรวจความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายที่กระจก ขั้นตอนที่ 14 เข้าพื้นที่ผลิตชั้นในผ่านห้อง Male Pull In
ขั้นตอนออกจากพื้นที่ผลิตชั้นใน ชาย ขั้นตอนที่ 1 เข้าห้อง Male Pull Out 1 ขั้นตอนที่ 2 เดินผ่าน Male Out Corridor เข้าห้อง Male Degloving 1 หรือ Male Degloving 2 โดยเลือกห้องที่มีสถานะว่าง ขั้นตอนที่ 3 ถอดเครื่องแต่งกายแยกใส่ภาชนะที่จัดเตรียมไว้ เริ่มถอดจากชุดคลุมเต็มตัว ถุงมือยาง หมวกคลุมผม เสื้อซับใน กางเกงซับใน กางเกงใน และหน้ากากอนามัย ตามลำดับ ขั้นตอนที่ 4 เข้าห้อง Male Shower 1 หรือ Male Shower 2 อาบน้ำและสระผม ขั้นตอนที่ 5 เข้าห้อง Male Dryer 1 หรือ Male Dryer 2 เป่าผมด้วยอุปกรณ์ที่จัดเตรียมไว้ และเช็ดแห้งด้วยผ้าเช็ดผม เช็ดตัวให้แห้งด้วยชุดคลุมอาบน้ำ จากนั้นสวมหน้ากากอนามัย หมวกคลุมผม และถุงคลุมเท้า เดินออกจากห้อง ขั้นตอนที่ 6 หยิบชุดไปรเวทในช่องเก็บของของตนเอง ขั้นตอนที่ 7 เข้าห้องเปลี่ยนชุด ถอดชุดคลุมอาบน้ำใส่ภาชนะที่จัดเตรียมไว้ และเปลี่ยนเป็นชุดไปรเวท ขั้นตอนที่ 8 เข้าห้อง Main Pull ข้าม Cross Over Bench และใส่รองเท้าพื้นที่ควบคุม เดินออกจากพื้นที่ผลิตชั้นใน ขั้นตอนการเข้าพื้นที่ผลิตชั้นใน หญิง ขั้นตอนที่ 1 สแกนใบหน้า หรือลายนิ้วมือเข้าสู่ห้อง Main Hall ขั้นตอนที่ 2 ถอดรองเท้าพื้นที่ควบคุม เก็บที่ชั้นวางรองเท้า หมายเหตุ ในกรณีเป็นบุคคลภายนอก ต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าฝ่ายผลิต และเข้าพื้นที่โดยมีบุคลากรฝ่ายผลิต หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายโดยหัวหน้าฝ่ายผลิตติดตามดูแลเท่านั้น ขั้นตอนที่ 3 นั่งบน crossover bench ยกขาข้ามเพื่อใส่รองเท้าพื้นที่ผลิตทีละข้าง ขั้นตอนที่ 4 เข้าห้อง Female Changing ขั้นตอนที่ 5 ล้างมือโดยปฏิบัติตามเอกสารขั้นตอนการล้างมือ ขั้นตอนที่ 6 หยิบเสื้อซับในและกางเกงซับในจากตู้เก็บอุปกรณ์ตามไซส์ที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 7 เข้าห้องเปลี่ยนชุด ถอดชุดไพรเวททั้งหมด ได้แก่ เสื้อ กางเกง กางเกงใน เสื้อซับใน ถุงเท้า ใส่เสื้อชั้นในและกางเกงในชนิดไม่ใช้ซ้ำที่จัดเตรียมไว้ในห้องเปลี่ยนชุด ใส่เสื้อซับในและกางเกงซับในตามลำดับ ขั้นตอนที่ 8 เก็บชุดบ้านในตู้เก็บของ ล็อกกุญแจตู้และเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงซับใน ขั้นตอนที่ 9 หยิบชุดคลุมเต็มตัวตามไซส์ที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 10 เข้าห้อง Female Gowning สวมชุดคลุมเต็มตัวส่วนบน โดยระมัดระวังไม่ให้ชุดสัมผัสพื้นห้องด้านหน้า Crossover Bench รูดซิปและติดกระดุม นั่งบน Crossover Bench สวมรองเท้าหุ้มแข้งคลุมทับรองเท้าผลิต จากนั้นยกขาข้าม Crossover Bench ทีละข้าง โดยระมัดระวังไม่ให้ชุดคลุมสัมผัสพื้นด้านหน้าของ Crossover Bench รูดซิปและติดกระดุมให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 11 ใส่ถุงมือยางทั้งสองข้าง โดยถุงมือจะต้องคลุมทับถึงแขนเสื้อ ขั้นตอนที่ 12 พ่น 70% แอลกอฮอล์ใส่มือทั้งสองข้าง ลูบไล้ให้ทั่ว ขั้นตอนที่ 13 ตรวจความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายที่กระจก ขั้นตอนที่ 14 เข้าสู่พื้นที่ผลิตชั้นในผ่านห้อง Female Pull In ขั้นตอนออกจากพื้นที่ผลิตชั้นใน หญิง ขั้นตอนที่ 1 เข้าห้อง Female Pull Out 1 ขั้นตอนที่ 2 เดินผ่าน Female Out Corridor เข้าห้อง Female Degloving 1 หรือ Female Degloving 2 โดยเลือกห้องที่มีสถานะว่าง ขั้นตอนที่ 3 ถอดเครื่องแต่งกายทั้งหมด โดยแยกใส่ในภาชนะที่จัดเตรียมไว้ เริ่มถอดจากชุดคลุมเต็มตัว หมวกคลุมผม ถุงมือยาง เสื้อซับใน กางเกงซับใน กางเกงใน และหน้ากากอนามัยตามลำดับ ขั้นตอนที่ 4 เข้าห้อง Female Shower 1 หรือ Female Shower 2 อาบน้ำและสระผม ขั้นตอนที่ 5 เข้าห้อง Female Dryer 1 หรือ Female Dryer 2 เป่าผมด้วยอุปกรณ์ที่จัดเตรียมไว้ และเช็ดแห้งด้วยผ้าเช็ดผม เช็ดตัวให้แห้งด้วยชุดคลุมอาบน้ำ จากนั้นสวมหน้ากากอนามัย หมวกคลุมผม และถุงคลุมเท้าที่จัดเตรียมไว้ เดินออกจากห้อง ขั้นตอนที่ 6 หยิบชุดไปรเวทในช่องเก็บของของตนเอง ขั้นตอนที่ 7 เข้าห้องเปลี่ยนชุด ถอดชุดคลุมอาบน้ำใส่ภาชนะที่จัดเตรียมไว้ และเปลี่ยนเป็นชุดไปรเวท ขั้นตอนที่ 8 เข้าห้อง Main Hall ข้าม crossover bench และใส่รองเท้าพื้นที่ควบคุม เดินออกจากพื้นที่ผลิตชั้นใน ขั้นตอนการออกจากพื้นที่ผลิตชั้นนอก ขั้นตอนที่ 1 ออกจาก Main Corridor ผ่านประตูทางเข้าบริเวณผลิตยารักษามะเร็ง ขั้นตอนที่ 2 กรณีบุคคลภายนอก บันทึกรายละเอียดในแบบบันทึกการเข้าออกพื้นที่บริเวณผลิต ขั้นตอนที่ 3 ทิ้งหมวกคลุมผม หน้ากากอนามัย และถุงคลุมเท้า ขั้นตอนที่ 4 เก็บสัมภาระส่วนตัวออกจากตู้เก็บของ ขั้นตอนที่ 5 เก็บรองเท้าพื้นที่ควบคุมบนชั้นวางที่จัดเตรียมไว้ ขั้นตอนที่ 6 ใส่รองเท้าโรงงาน เดินออกจากทางเข้าบริเวณผลิตยารักษามะเร็ง ข้อกำหนดทั่วไปสำหรับผู้ที่สามารถเข้าออกบริเวณผลิตยามะเร็ง 1. เป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติงานในบริเวณผลิตยารักษามะเร็ง หรือได้รับมอบหมายจากหัวหน้าฝ่ายผลิต หรือได้รับอนุญาตจากหัวหน้าฝ่ายผลิต 2. มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการกับกระบวนการผลิต หรือกระบวนการอื่น ๆ ที่ตนเองรับผิดชอบเป็นอย่างดี 3. มีความรู้ในหลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตยา 4. มีความรู้ความเข้าใจในหลักการป้องกันการปนเปื้อน และตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการปนเปื้อน 5. บุคลากรภายในต้องผ่านการอบรมหลักปฏิบัติที่ดีด้านสุขอนามัยในพื้นที่ผลิตและพื้นที่คลัง 6. ห้ามผู้เป็นพาหะหรือถูกวินิจฉัยว่าป่วยด้วยโรคติดต่อดังต่อไปนี้เข้าบริเวณผลิต ได้แก่ วัณโรค อหิวาตกโรค โรคดีซ่าน โรคคางทูม ไข้ไทฟอยด์ โรคตาแดง โรคเรื้อน อีสุกอีใส โรคเท้าช้าง โรคบิด โรคตับอักเสบ โรคผิวหนังติดเชื้อ โรคหัด โรคติดเชื้ออื่นๆ 7. ห้ามผู้มีแผลเปิดที่มือ ข้อมือ หรือส่วนของร่างกายที่เปิดเผยเข้าพื้นที่ผลิต ยกเว้นได้รับการประเมินและอนุญาตโดยหัวหน้าฝ่ายผลิต 8. ห้ามแต่งหน้า ทาเล็บ ใส่เล็บปลอม และฉีดน้ำหอมเข้าบริเวณผลิต 9. กรณีหญิงมีประจำเดือนให้งดการเข้าบริเวณผลิต 10. ห้ามบุคลากรพูดคุยเล่นหรือหยอกล้อกันภายในบริเวณผลิต 11. ห้ามนำอาหาร เครื่องดื่ม และยารักษาโรคเข้ามาภายในบริเวณผลิตโดยเด็ดขาด 12. ห้ามทำการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ภายในบริเวณผลิตโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้รับผิดชอบโดยเด็ดขาด 13. ควรทำธุระส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเข้าบริเวณผลิต เพื่อลดความถี่การเข้าออกบริเวณผลิต หมายเหตุ ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่ผ่านการอบรมข้อกำหนดฉบับนี้เข้าพื้นที่ผลิตยารักษามะเร็งโดยเด็ดขาด และผู้ฝ่าฝืนข้อกำหนดฉบับนี้จะได้รับพิจารณาบทลงโทษตามระเบียบของโรงงานทุกกรณี